เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็มีบัญชีเงินฝากธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเลยนะครับ สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ได้บนมือถือแล้วนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเลยนะครับผมสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่าย ๆเลยนะครับบนมือถือนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนเปิดใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับผมหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยมีบัญชีธนาคารนะครับผมและต้องการเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อเตรียมจะผูกพร้อมเพย์เอาไว้รับเงินเยียวยากันใช่ไหมครับช่วงนี้นะครับผมดังนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอแนะนำแอปพลิเคชันนะครับผมที่จะใช้ในการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นะครับผมวันนี้ผมจะรีวิวแอปพลิเคชันของกรุงไทย next นะครับผมซึ่งเป็นของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแรกกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกรุงไทย next ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทย next นะครับผมก็เข้าไปที่ App Store นะครับหรือว่า Play Store นะครับผมพิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันกรุงไทย next แบบนี้นะครับกรุงไทย next นะครับมันก็จะมาเจอกับรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ นั่นคือแอปพลิเคชันของกรุงไทย next นั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับผม เมื่อทำการดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันกรุงไทย next ขึ้นมานะครับ ท่านก็จะมาอยู่ในหน้าแรกของแอปพลิเคชันกรุงไทย next นะครับผมต่อมานะครับให้กดเริ่มใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดที่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับจะต้องทำการปิด Wi-Fi ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าระบบเนี่ยต้องการเชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตบนมือถือโดยตรงนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะปิด Wi-Fi ก่อนนะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อเป็นอินเทอร์เน็ตจากมือถือโดยตรงนะครับ ต่อมานะครับก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเริ่มใช้งานนะครับปึ๊บ ระบบก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะบอกว่าเริ่มใช้งาน กรุณาทำตามคำแนะนำด้านล่างนี้นะครับ ผมก็คือปิด Wi-Fi นะครับ สแกนบัตรประชาชน หรือใส่เลขบัตรประชาชน เลขหนังสือเดินทางนะครับ ผมใส่เลขที่หนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ยืนยันใบหน้านะครับ ผมแล้วก็กดปุ่มถัดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะอยู่ในหน้าการให้ความยินยอมนะครับ ผมก็ลองอ่านเงื่อนไขกันดูนะครับ อันไหนยินยอมไม่ยินยอมนะครับ เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กดปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ความยินยอม eKYC นะครับผมเป็นความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลเพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนนะครับผมเมื่อกดติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่มถัดไปครับ ต่อมานะครับ ระบบก็แจ้งว่ายืนยันข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ถือบัตรให้อยู่ในกรอบนะครับผมโอเค เดี๋ยวต้องกดอนุญาตด้วยนะครับ เพื่อใช้กล้องนะครับผมก็จะกดอนุญาตนะครับ ตกลงนะครับผมเดี๋ยวต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ อยู่นิ่งๆไว้นะครับ โอเค ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็วางบัตรประชาชนไว้ที่พื้นก็ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มถ่ายรูปนะครับ ปึ๊บ ระบบก็จะทำการประมวลผลนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ระบบก็จะดึงเลขบัตรประชาชนของเราออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ กดอนุญาตนะครับผม รอสักครู่นะครับผม ต่อมานะครับ ระบบก็แจ้งว่า เลขบัตรประชาชนนะครับ เลขนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้มากรอกเลขหลังบัตรประชาชนด้วยนะครับผม เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ ก็จะมีข้อแนะนำนะครับผม เลขจะอยู่ด้านหลังบัตรประชาชนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเลขหลังบัตรประชาชนนะครับ เมื่อกรอกเลขหลังบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับผม ตรวจสอบชื่อนามสกุลนะครับผมวันเดือนปีเกิดนะครับ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้กดปุ่มยืนยันครับ ต่อมานะครับ ระบบก็แจ้งว่ายืนยันใบหน้านะครับผมกรุณาทำตามคำแนะนำด้านล่างนะครับ ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตา หรือแว่นกันแดดนะครับ กรุณาอย่าหลับตานะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามายืนยันตัวตนในการสแกนใบหน้ากันนะครับ กดไปที่ปุ่มล่างนะครับ เริ่มสแกนใบหน้านะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับนี่ครับผมกำลังถ่ายคลิปอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสแกนใบหน้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปหามุมหาแสงให้มันได้นะครับ ผมมันจึงจะสแกนใบหน้าผ่านนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาอยู่ในขั้นตอนของการตั้งรหัสพิน 6 หลักนะครับผมเราสามารถที่จะตั้งรหัสพิน 6 หลักของเรา เพื่อเอาไว้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม ครั้งที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่ครั้งที่ 2 ต่อนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันรหัสนั่นเองนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนยันรหัส 2 ครั้งเรียบร้อย โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้สมัครเปิดใช้งานแอปพลิเคชันกรุงไทย next เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นั่นเองนะครับผมกดไปที่ปุ่มเริ่มใช้งานเลยนะครับ ระบบก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับผมเราก็ใส่รหัส 6 หลักที่เราได้ตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ายืนยันตัวตนสำเร็จนะครับผมกรุณากดดำเนินการต่อเพื่อทำรายการให้สำเร็จก่อนวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ก่อนเวลา 19:55 น.หรือก่อนวันที่บัตรประชาชนของคุณ หมดอายุเพื่อหลีกเลี่ยงการทำรายการใหม่ตั้งแต่ต้นระบบจะปิดให้บริการระหว่างเวลา 5 ทุ่มนะครับไปจนถึงตี 3ของทุกวันนะครับผมเมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปุ่มดำเนินการต่อนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับผมระบบก็จะแจ้งว่าเปิดบัญชีออนไลน์นะครับผมจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับเปิดบัญชีง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย next นะครับสามารถทำรายการได้เหมือนกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับผมไม่มีขั้นต่ำการเปิดบัญชีด้วยนะเดี๋ยวมาที่ข้างล่างนะครับผมมากดที่คำว่าเปิดบัญชีออนไลน์นะครับกดไปเลยตึบเข้าไปทีหนึ่งนะครับระบบก็จะแจ้งว่าเปิดบัญชีออนไลน์นะครับกรุณาทำตามคำแนะนำด้านล่างนะครับ สแกนบัตรประชาชนนะครับยืนยันใบหน้ายืนยันตัวตนระบุข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลที่อยู่นะครับผมแล้วลองกดปุ่มข้างล่างนะครับถัดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับผมข้อตกลงและเงื่อนไขการเปิดบัญชีเงินฝากกรุงไทย next Saving นะครับผมก็อ่านข้อกำหนดดูนะครับผมเมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปุ่มตรงนี้นะครับผมยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับกดไปนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบฟอร์ม FATCA นะครับ แบบฟอร์มแจ้งสถานะความเป็นบุคคลอเมริกันไม่เป็นบุคคลอเมริกันสำหรับลูกค้าประเภทบุคคลธรรมดานะครับผมก็ลองอ่านกันดูนะครับผมใช่ไม่ใช่นะครับก็ตอบไปนะครับผมตัวนี้ผมก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปครับ ต่อมานะครับระบบก็แจ้งว่ากรุณายืนยันอีเมลนะครับจำเป็นต้องมีอีเมลเพื่อเปิดบัญชีออนไลน์กรุณาระบุอีเมลที่ใช้งานในปัจจุบันนะครับ ก็จะทำการกรอกอีเมลของเราลงไปนะครับเมื่อเรากรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดปุ่มยืนยันครับ ระบบก็จะแจ้งว่า ระบบได้ส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลนี้นะครับผมเราต้องเข้าไปเช็คที่อีเมลนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับผมเข้าไปเช็คที่อีเมลนี้นะครับผมว่าได้รหัส OTP อะไรไปนะครับ โอเคครับระบบก็ส่งเลข OTP เข้ามาที่อีเมลผมแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะกรอกรหัส OTP เข้าไปนะครับ636479นะครับ 6479เรียบร้อยแล้วนะครับผมอัปเดตอีเมลสำเร็จนะครับกรุณายืนยันอีเมลจำเป็นต้องมีอีเมลเพื่อเปิดบัญชีออนไลน์กรุณาระบุอีเมลที่ใช้งานในปัจจุบันนะครับผมก็ใช้เป็นอีเมลเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับที่กรอกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็กดปุ่มยืนยันครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผม ระบบก็แจ้งว่าเลือกสาขาผู้ดูแลบัญชีนะครับผมเราอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภออะไรนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดเลือกนะครับ หลังจากเลือกสาขาผู้ดูแลบัญชีแล้วนะครับคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนสาขาได้นะครับผมก็เลือกดีๆนะครับเลือกสาขาที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ปึ๊บ โอเค ระบบก็จะพามาในหน้านี้นะครับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผมก็จะมีข้อมูลของเราขึ้นมานะครับชื่อภาษาไทยวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารนะครับวันที่ออกบัตร วันที่บัตรหมดอายุนะครับเบอร์โทรศัพท์อีเมลชื่อภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเปลี่ยนอีเมลและเบอร์มือถือได้ที่เมนูตั้งค่านะครับเขาแจ้งไว้นะครับผมข้อมูลการเปิดบัญชีของคุณจะถูกส่งไปยังอีเมลที่ระบุไว้นะครับผมข้อมูลส่วนบุคคลสถานภาพนะครับสถานภาพการสมรสนะครับก็ต้องเลือกด้วยนะครับผม เลือกด้วยนะครับโอเคนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปุ่มถัดไปครับ ต่อมาก็จะมาอยู่ในหน้าข้อมูลที่อยู่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเรานะครับผมระบบเขาก็จะไปดึงมาให้เลยนะครับ หากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่แสดงด้านบนไม่ถูกต้องนะครับกรุณาติดต่อธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับผม โอเคตรงนี้ก็จะมีบอกว่าที่อยู่ปัจจุบันเอกสารจะถูกส่งไปยังที่อยู่ปัจจุบันนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับผมต้องการให้เอกสารเนี่ยส่งไปที่ทำงานนะครับผมซึ่งสะดวกกว่าอันนั้นเองนะครับผมก็ให้ลุกขึ้นมานะครับมาหาคำว่าที่อยู่ที่ทำงานนะครับผมแล้วก็กดใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็กรอกข้อมูลที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกนะครับผมให้เอกสารเนี่ยมาส่งนะครับผม ตามทะเบียนบ้านนะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็มากดปุ่มถัดไปด้านล่างนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือข้อมูล CDD ข้อมูล CDD ก็คือการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้านะครับผม โอเคครับก็เราก็ทำการ ตอบคำถามไปนะครับผม วัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชีนะครับเลือกไปนะครับผมต้องการออมเงินเพื่อหมุนเวียนทั่วไปนะครับก็จะมีการลงทุนในธุรกิจชำระเบิกเงินกู้เพื่อการสินเชื่อบัญชีเงินเดือนก็เลือกไปนะครับผมก็จะเลือกเป็นออมเงินนะครับเพื่อหมุนเวียนทั่วไปนะครับแหล่งที่มาของเงินหมุนเวียนนะครับเลือกอีกนะครับผมก็เป็นเงินออมว่าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ประเทศที่มาของเงินนะครับผม ก็ประเทศไทยเรานี่แหละครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับระบบก็แจ้งว่ายืนยันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับผมว่ามีข้อมูลอะไรที่ต้องแก้ไขอีกหรือเปล่านะครับผมถ้าต้องการแก้ไขก็มากดปุ่มแก้ไขตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่แก้ไขนะครับเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้องนะครับก็ให้กดปุ่มยืนยันตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่า next ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณนะครับการแจ้งเตือนอาจรวมถึงการเตือนเสียงและป้ายกำกับไอคอนคุณสามารถตั้งค่าแจ้งเตือนเหล่านี้ได้ในการตั้งค่านะครับก็กดปุ่มอนุญาตไปนะครับ ยืนยันข้อมูลอีกครั้งนะครับผมระบบก็จะแจ้งว่าชื่อบัญชีนะครับก็เป็นชื่อของเรานะครับประเภทบัญชีนะครับกรุงไทย next Saving นะครับผมสาขาผู้ดูแลบัญชีนะครับผมก็เลือกเป็นสาขาโรบินสันสมุทรปราการนะครับวันที่เปิดบัญชีนะครับผมก็เป็นวันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีเมลของเราเบอร์โทรมือถือของเรานะครับผมแล้วก็ด้านล่างเขาจะมีแจ้งว่าสามารถเปิดบัญชีกรุงไทย next Saving ผ่านกรุงไทย next ได้เพียง1บัญชีเท่านั้นนะครับ ในกรณีเปิดบัญชีด้วยจำนวนเงิน0บาทและไม่มีการเคลื่อนไหวภายใน45วันนับจากวันที่เปิดบัญชีบัญชีจะถูกปิดอัตโนมัตินะครับ โอเคครับเมื่ออ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดปุ่มยืนยันครับ บึบเข้าไปครับ ระบบก็แจ้งว่ากำลังดำเนินการเปิดบัญชีอ้าว เสร็จแล้วมั้งครับเนี่ยกดอนุญาตเข้าถึงรูปทั้งหมดนะครับผม บันทึกเรียบร้อยนะครับผมเมื่ออยู่ในหน้านี้นะครับเขาก็จะแจ้งว่าเปิดบัญชีออนไลน์สำเร็จแล้วนะครับผมด้านล่างก็จะมีชื่อบัญชีของเรานะครับแล้วก็มีเลขบัญชีธนาคารของเราด้วยนะครับผมสาขาที่ดูแลบัญชีของเรานะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีนะครับก็ตอนนี้ของผมก็เป็น0บาทนะครับเราสามารถที่จะโอนเข้าไปเก็บไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับผม โอเค ต่อไปก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ เปิดใช้งาน Touch ID เข้าสู่ระบบได้อย่างรวดเร็วด้วย Touch ID แทนการใส่พินนะครับผมก็จะเปิดใช้งานนะครับ กดอนุญาตนะครับ ใช้ Touch ID สำหรับ next ข้อมูลส่วนตัวเช่นการสแกนใบหน้าลายนิ้วมือหรือม่านตานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอานิ้ววางนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับก็จะมาสู่ขั้นตอนของการแนะนำการใช้แอปพลิเคชันกรุงไทย next เบื้องต้นนะครับผมเราก็ทำตามเข้าไปเลยนะครับก็จะมีทั้งหมด 5 step นะครับเขาจะบอกว่ารูปโปรไฟล์แตะเพื่อตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะครับเราสามารถเอารูปของเราไปใส่ได้นะครับ กดถัดไปด้านล่างนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเขาก็จะบอกว่ายอดเงินคงเหลือนะครับเลื่อนลงเพื่อเช็คยอดเงินด่วนนะครับผมเราก็จะเห็นยอดเงินด่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนี้นะครับโห21 ล้านนะครับผมสาธุนะครับผมวันหนึ่งก็ขอให้มีแบบนี้นะครับทุกคนครับ โอเคกดปุ่มถัดไปด้านล่างอีกครั้งนะครับก็จะแจ้งว่าเมนูลัดนะครับผม คุณสามารถจัดการเมนูลัดหน้าหลักได้ที่นี่นะครับผมโอเคถัดไปนะครับ รายการโปรดนะครับแตะเพื่อเพิ่มรายการโปรดบนหน้าหลักนะครับ ถัดไปนะครับการแจ้งเตือนนะครับแตะเพื่อดูการเตือนนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าออกจากระบบนะครับก็มากดตรงรูปนี้ได้นะครับ กดถัดไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์กับแอปพลิเคชันกรุงไทย next เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิครับผมว่าบัญชีธนาคารของเราอยู่ที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาที่หน้าแรกนะครับตรงนี้นะครับมากดที่คำว่าบัญชีนะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชีเงินฝากของเราที่เราเปิดไว้แล้วนั่นเองนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมเราก็มีบัญชีเงินฝากธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเลยนะครับ ก่อนปิดท้ายคลิปนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมเพย์กันหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมทางภาครัฐนะครับผมก็มีการเตรียมการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกันตนนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ในมาตรา 33 39 มาตรา 40 นะครับตอนนี้หลายๆท่านนะครับผมก็กำลังนะครับผมพยายามนะครับเพื่อที่จะสมัครเพื่อจะรับเงินเยียวยาตรงนี้นะครับผมเมื่อเราสมัครแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยนะครับผมหลังจากที่เราเปิดบัญชีธนาคารแล้วนะครับเอามาดูกันนะครับผมว่าผูกพร้อมเพย์ของแอปพลิเคชันกรุงไทย next เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผมเมื่อมาอยู่ในหน้าหลักนะครับให้มากดตรงนี้นะครับตรงคำว่าบริการนะครับกดเข้าไปตืบหนึ่งนะครับผมต่อมานะครับก็ไปดูตรงนี้นะครับที่เขียนคำว่าพร้อมเพย์นะครับกดเข้าไปเลยตืบเข้าไป เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมีพร้อมเพย์นะครับผมก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้เลยนะครับทั้งหมายเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผมแต่สำหรับของผมนะครับมันก็ขึ้นมาบอกว่าท่านนะครับผม ได้สมัครกับธนาคารทหารไทยธนชาตไปแล้วนะครับ ทั้งหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็คือผมได้ทำการผูกพร้อมเพย์ไว้เรียบร้อยกับอีกธนาคารหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทย next นะครับผม แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ได้เลยนะครับที่หน้านี้นะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็มีบัญชีธนาคารออนไลน์เป็นของตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารแล้วนะครับผม ซึ่งผมนะครับก็ได้ทำการรีวิวนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดของการเปิดบัญชีให้ดูแล้วนะครับผมก็ลองทำตามดูได้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับผมหรือว่ามีคำถามพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ